สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ ครั้งนี้เป็นการเรียนในสัปดาห์ที่ สอง ชั่วโมงที่ สี่ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นครูก็ได้เห็นนักเรียนหลายคนเลยรวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ในเรื่องของการพยายามที่จะ ปรับตัวในการเรียนให้เข้ากับ ปัจจุบันก็คือแบบเรียนแบบออนไลน์นะคะ ครูก็เห็นหลายคนพยายามเลยก็ต้องขอชื่นชมนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนมีความพยายามแบบนี้ต่อไปขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อะไรไม่รู้อ่ะแต่มาดูภาพก่อนมีภาพมาให้ดูนักเรียนรู้จักสินค้าชนิดนี้ไหมคะ ยาดมตราโป๊ยเซียน มีใครพอจะทราบไหมคะว่าคำอ่าเขาเรียกว่าอะไรสโลแกนของยาดมตราโป๊ยเซียนคืออะไร ใช้ดมใช้ทา ในหลอดเดียวกันยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันเป็นสโลแกนของสินค้าชนิดนี้เลยใช่ไหมคะและถ้าประโยคนี้ล่ะคะห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เคยได้ยินไหมคะไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ ที่บ้านนักเรียนยังใช้ไหม ก็คือ ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าใช่ไหมคะสโลแกนประจำสินค้าชนิดนี้ก็คือห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ทีนี้เราลองมาดูสินค้าอีกสี่ชนิดหรือว่าบริการ อีกอีกสี่ชนิดนะคะคืออะไรคะ ชนิดที่หนึ่งคือ คืออะไร เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยเห็นสโลแกนไหมคะเห็นไหมข้างล่าง หรือโซดา ทุกหยดซ่าโซดาสิง ใช่ไหมคะ ชุดเครื่องนอนโตโต้สโลแกนคือข้างล่างไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ และก็ขนมช็อกโกแลตคิดแคทสโลแกนคือคิดจะพัก คิดถึง คิดแคท เห็นไหมคะ สินค้าหรือว่าบริการที่ครูยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมดสี่ตัวอย่างนั้นนะคะ อ่ะขอโทษหกตัวอย่างก็จะมีสโลแกนประจำตัวเองเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ผู้ฟังจำสินค้านั้นๆได้แบบขึ้นใจ แค่พูดมาแบบไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ เราก็อ๋อเป็นยี่ห้อของโตโต้ใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าการ การอ่านว่า อ่านว่าโคตรนะคะโฆษณา โฆษณาการโฆษณานั่นเองไม่อ่านโคนะคะไม่อ่านโค การโฆษณา มาดูว่าการโฆษณาคืออะไร การโฆษณาก็คือการนำเสนอสินค้าหรือบริการที่ดึงดูดึงดูดความสนใจ ให้ลูกค้าหันมาสนใจสินค้าเรานะคะ ก็จะมีการกล่าวโฆษณาต่างๆ แต่อย่าลืมว่า อย่ากล่าวเกินจริงจนเกินไปจนดูเหมือนหลอกลวงค่ะ อย่ากล่าวโอเวอร์ อย่ากล่าวเกินจริงนะคะ นอกจากนี้ถ้อยคำ พวกถ้อยคำสำนวนหรือว่าภาพภาพด้วยนะ ต้องสร้างความสะดุดใจให้แก่ผู้พบเห็น นะคะ นี่ไงทั้งภาพทั้งตัวหนังสือการออกแบบสีสัน นักเรียนลองดูสิคะว่าถ้าสมมุติว่า นักเรียนเป็นเจ้าของร้านมอไซค์แล้วกัน มีลูกค้าคนนึงสนใจอยากได้บิ๊กไบค์หนึ่งคัน แต่บิ๊กไบค์นี่มีหลายรุ่นหลายชนิดหลายแบบหลายยี่ห้อมาก ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้านมอไซค์ร้านนี้ค่ะ เราจะมีวิธีโฆษณาหรือว่าดึงดูดอย่างไรให้เขามาซื้อสินค้าของเรา อาจจะมีการจ้างพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงมาใช่ไหมคะ หรือมีการจัดโปรโมชั่น มีการบอกข้อดีของสินค้านั้นๆนะคะ มีการแจกของแถม ทำอย่างไรก็ได้ให้ให้ลูกค้ารู้สึกว่าอุ๊ยฉันอยากซื้อคันนี้ นะคะ นี่เป็นหลักของการโฆษณานะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของข้อความโฆษณาที่ดี ควรมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ชัดเจนไม่คลุมเครือ ใจความสั้นไม่เยินเยอะ ใช้ถ้อยคำที่ ชวนให้น่าติดตามแล้วก็น่าเชื่อถือ ใช้ข้อความที่เหมาะสมกับบุคคล ดูแล้วเห็นทันที รู้ทันทีว่าขายสินค้านี้ ให้ใครหรือว่าสินค้านี้เหมาะกับใครนะคะ สุดท้ายใช้ภาษาเข้าใจง่าย ประโยคสั้น อ่านและเข้าใจทันที นักเรียนดูข้อ หนึ่ง สอง ห้า นะคะ ข้อความจะค่อนข้างใกล้เคียงกันก็คือจะไม่ใช้ตัวหนังสือเยอะ คุณครูสรุปให้ง่ายๆเลย โฆษณาที่ดีจะต้องไม่มีตัวหนังสือเยอะเพราะอะไรคะ เราลองเปรียบเทียบกับเราเนี่ย ใช่ไหม ถ้าครูให้อ่านสักสิบยี่สิบบรรทัด เราไม่ค่อยอยากจะอ่านกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเน้นรูปภาพ เน้น ข้อความหลักๆนะคะ อย่างดูตัวอย่างโฆษณาตัวนี้ที่ครูยกมา เห็นใครคะ น้อง สายฟ้าพายุแล้วก็แม่ชมใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าโฆษณาที่ครูยกตัวอย่างมาให้นี้ตรงกับองค์ประกอบห้าอย่างไหม เรามาดู หนึ่ง สอง ห้า ก่อน เป็นคะใจความชัดเจนใช่ไหมคะ ข้อความไม่เยินเยอะเข้าใจง่าย เนี่ยดูประโยคนี้ก่อน Enfagrow A plus Superior ยู เอช ที แบรนด์เดียวที่ชมเลือก เนี่ยบอกชื่อแบรนด์นม นะคะบอกชื่อยี่ห้อนม สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี อะไรเนี่ย เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ ยี่สิบห้า มิลลิกรัม มีวิตามิน บี ซึ่งมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง บอกคุณค่าและโภชนาการของ อของนมชนิดนี้ เพื่อให้ผู้ที่ซื้ออุ้ย นมชนิดนี้มีประโยชน์มีสารอาหารตัวนี้นะ เกิดความ สนใจสินค้าตัวนี้นะคะ สาม ใช้ถ้อยคำที่ชวนให้เห็นตามและน่าเชื่อถือ ก็จะมีการนำข้อความที่เป็นส่วนสารอาหารและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่ถ้อยคำอย่างเดียว ภาพใช่ไหมคะ ซึ่งในสินค้าชนิดนี้ภาพที่น่าสนใจก็คือพรีเซนเตอร์นั่นเอง ใช่ไหมคะนำพรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยมาช่วยในการโฆษณาทำให้โฆษณามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น คิดในทางกลับกันนักเรียนว่าถ้าเอาครูเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเนี่ยแบรนด์เขาดังๆอยู่แล้ว เอ็นฟราโก เนี่ยแต่เอาครูครู Threeranuch เนี่ยค่ะ ซึ่งไม่มีใครรู้จักเลยในประเทศยกเว้นเนี่ยโรงเรียนเราที่รู้จักครูนักเรียนว่าสินค้าตัวนี้จะขายออกไหม ไม่นะคะ ครูคิดว่ายอดไม่ได้คิดแหละแน่นอนว่าอยอดขายก็ต้องต่ำลงแน่นอน เพราะว่าพรีเซนเตอร์ภาพประกอบเนี่ยค่ะก็สำคัญนะ ข้อสี่ใช้ข้อความที่เหมาะสมกับบุคคลอ่านแล้วทราบทันทีว่าสินค้านี้ต้องการขายให้ใคร จริงๆครูว่าเรายังไม่ต้องอ่านข้อความเราก็รู้ว่าสินค้านี้คืออะไรและเหมาะกับใครใช่ไหมคะ เพราะว่าเราดูภาพถูกไหม เห็นเด็กสองคนถือนมสองกล่อง แล้วก็มีนมอีกกล่องหนึ่งอยู่ฝั่งเนี่ยซ้ายมือของครูเนี่ยน่าจะขายอะไรคะ ขายน้ำยาปรับผ้านุ่มก็คงไม่ใช่ใช่ไหม ขายนมสำหรับเด็กนะคะ นี่ก็เป็นหลักของข้อความโฆษณาที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของโฆษณา เวลาเราเห็นพวกโฆษณาที่ปรากฏในนิตยสารโบรชัวร์ต่างๆ หรือว่าหนังสือพิมพ์เรามาดูซิว่าส่วนประกอบของโฆษณามีดังนี้ไหม หนึ่ง พาดหัวข่าว ใช่ไหมคะ เป็นส่วนสำคัญของข้อความโฆษณาที่จะเรียกความสนใจนะคะ สอง ขยายพาดหัวข่าวก็คืออ่าส่วนข้อความขยายหรือประกอบพาดหัวข่าวให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น สาม ส่วนขยายรายละเอียดของสินค้าและบริการ เรามาดูนะคะว่าโฆษณาเนี่ยผู้หญิงสวยๆที่ครูยกมานี้มีส่วนประกอบโฆษณาครบสามส่วนไหมหนึ่งมาดูพาดหัว มาดูพาดหัว นี่ไง เสริมจมูก แบบโอเพนสวยหล่อมั่นใจ extra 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 price extra คือพิเศษ price คือราคา ใช่ไหมคะ เสริมจมูกแบบ open สวยหล่อมั่นใจ extra price นอกจากนั้นนอกจากนอกเหนือจากตัวหนังสืออีกคืออะไรคะ ที่ทำให้สะดุดตา นี่ไง ผู้หญิงคนนี้ พร้อมความโด่งของจมูกอ่าเห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือเท่านั้นนะคะ ภาพประกอบก็สำคัญเช่นกัน ขยายพาดหัวข่าวเป็นส่วนขยายข้อความนี่ไงคะ ก็คือปรับฐานจมูก แบบ interdome slim เนื้อเยื่อ มาขยายเสริมจมูก ส่วนขยายรายละเอียดอีกอ้าวเป็นยังไงบ้างล่ะ การปรับฐาน interdome slim เป็นไงบ้างคะ อ๋อ ราคา หกหมื่น บาทค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ถ้าจะยึดปลายจมูกด้วยกระดูกอ่อนก็เพียง หนึ่งแสน บาทแค่นั้น เห็นไหมคะ ครบส่วนประกอบสามส่วนเลย ต่อไป การใช้ภาษาในโฆษณานะคะ ต้องใช้หลักจิตวิทยานะคะเป็นเป็นวิธีการโฆษณาที่นักโฆษณาส่วนใหญ่เนี่ยจับจุดอ่อนนะคะ นำมาเป็นจุดเด่นในการโฆษณาเช่น เอาประเทศไทย ประเทศตัวเองเนี่ย มายึดหลักไทยทำไทยใช้ไทยเจริญคนไทยเราทำนะเพราะฉะนั้นคนไทยต้องใช้เงินก็จะ เงินส่วนนั้นก็จะมาช่วยหนุนเงินประเทศไทยนะคะ หรือการใช้เหตุผลนะคะแต่บอกว่าแต่การใช้ภาษามักจะไม่เป็นเหตุผลซึ่งกันและกันเช่นมียาอมติดตัวไม่กลัวแฟนหนี มันมันมันไม่สอดคล้องกันเนาะแต่ก็เรียกว่าเขาเป็นสโลแกนเพื่อให้คนจำได้ง่ายก็คือมีสัมผัสตัวกับกลัวใช่ไหมคะอ่าหรือการโฆษณาเกินความจริงอันนี้เราเจอเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากให้ พิจารณาให้ดีนะคะ เนี่ยเพื่อดึงดูดความสนใจ งอกสลาย หัวหายหายหัวคันเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตึ๊ดๆอะไรก็ว่าไป อ่า งอกสลายจริงๆผมงอกเนี่ยมันอยู่ที่ตามแต่ละบุคคลใช่ไหมคะยิ่งบางคนในวัยที่ชรามากขึ้น มันก็ต้องหัวงอกไปตามสภาพนะคะทุกคนต้องเจอสภาพผมงอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณยายอายุเก้าสิบปีมาใช้สมมตินะ คุณยายอายุเก้าสิบปีมาใช้ งอกจะสลายจริงไหมไม่จริง นะคะเช่นเดียวกันกับครีมทาหน้าอะไรสามวันขาวภายในสามวันยาลดน้ำหนักลดภายในสามวันอย่างนี้กล่าวเกินจริงนะคะนักเรียนต้องพิจารณาสินค้า การโฆษณาสินค้านั้นให้ดีนะคะ ต่อไปภาษากับการใช้โฆษณาต่อก็คือการสร้างคำขวัญไอ้ที่เป็นสโลแกนนั่นแหละ ซอสเค็มแต่ดีสินค้าชนิดไหนคะ ยาสีฟันซอสใช่ไหมรักน้ำรักปลารักซากุระ อาหารปลาซากุระและสุดท้ายหอมกรุ่นจากเตาทุกวันเป็นแบรนด์ของ ฟาร์มเฮาส์ใช่ไหมคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างหกสินค้าแรกมักจะมีสโลแกนหรือว่าสร้างคำขวัญประจำสินค้าเพื่อให้ คนฟังนั้นติดหูนะคะและจำภาพสินค้านั้นได้ง่ายและเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัด นักเรียน ที่ครูอธิบายมาเมื่อสักครู่นักเรียนไม่ต้องจดนะคะเนื่องจากมันมีหลายสไลด์นะคะแต่ที่นักเรียนต้องจดคือคือแบบฝึกหัดให้นักเรียนลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็จดคำชี้แจงแต่ไม่ต้องวาดรูปภาพนะคะครูกำหนดภาพมาให้สองภาพนะคะเป็นสินค้าชนิดหนึ่งโซชูโลชั่นที่เต้ยเลือกครูเต้ยใช่ไหมอ่าเพื่อผิวดูขาวกระจ่างใส add ไลน์เนี่ยใครสนใจก็ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง อ่าอะไรเนี่ยโซชู whitening lotion ผิวขาวดูมีออร่าภายในเจ็ดวันสรรพคุณคือบำรุงผิวให้เนียนนุ่มไม่แห้งกร้านลดความหมองคล้ำของผิวจากแสงแดดมีเลขที่จดแจ้งด้วยเออมีมีเลขที่จดแจ้งด้วย นะคะ ทีนี้ครูกำหนดภาพสองภาพนี้ไหมเพื่ออะไรให้ตอบคำถามดังต่อไปนี้ค่ะ บทโฆษณาที่ยกมาให้อ่านเป็นสินค้าประเภทใด ของใช้ในครัวเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าหรืออะไรตอบมานะคะ บทโฆษณานี้ต้องการสื่อถึงใครในเรื่องใด ก็คือเหมาะกับเหมาะเหมาะกับใคร นะคะเหมาะเหมาะกับใครแล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรสรรพคุณมันนะคะ สามบทโฆษณาที่ยกมาให้อ่านมีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะอะไรดูข้อสามนะคะมีสองคำตอบ มีสองคำตอบ น่าเชื่อถือหรือไม่ และเพราะอะไรถึงน่าเชื่อถือ นะคะ สี่สำนวนภาษาที่สลัดสลวยจนทำให้เกิดจุดเด่นในบทโฆษณามีสำนวนใดบ้าง มีความหมายว่าอย่างไรนะคะอะไรที่เป็นเหมือน จุดเด่น อย่างนมเอ็มฟาโกเมื่อกี้ก็ ที่เป็นบทพูดของคุณชมพู่ใช่ไหมคะก็สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็พรีเซนเตอร์ของคุณชมพู่เองก็น่าเชื่อถือนะคะ ส่วนโฆษณาที่ครูยกมาให้นั้นอะไรที่เป็นจุดเด่นในบทโฆษณานะคะ ห้าผิวขาวใสดูมีออร่าในเจ็ดวันนักเรียนเห็นด้วยกับคำพูดนี้หรือไม่เพราะอะไรสองคำตอบเหมือนกัน เห็นด้วยหรือไม่ นะคะ ถ้าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรถึงไม่เห็นด้วยถ้าเห็นด้วยเพราะอะไรถึงเห็นด้วยนะคะ หกบทโฆษณานี้จุดเด่นของสินค้าอยู่ที่ใดอันนี้จะคล้ายๆกันกับข้อ สี่ กับข้อหกจะคล้ายๆกันนะคะ อ่าเจ็ดจุดบกพร่องของโฆษณานี้ บทโฆษณานี้อยู่ที่ใดอ่านักเรียนอาจจะเห็นจุดบกพร่องต่างกัน นะคะบางคนอาจจะบอกว่า ควรจะมีการอ่าไม่บอกเดี๋ยวนักเรียนก็ลอกคำลอกคำตอบครูทำมาแล้วกันค่ะข้อเจ็ดไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วกันอยากฟัง อยากอ่านความคิดเห็นของพวกเรานะคะก็หลังจากเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ถ่ายรูปลงอัลบั้มภาษาไทยเช่นเดิมค่ะสำหรับคาบนี้คุณครูไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปสวัสดีค่ะ